สวัสดีครับนิสิตท,ที่เรียนวิชาฟิสิกส์หนึ่งทุกคนครับมาดูตัวอย่างที่5.3นะครับเขาบอกว่าลูกตุ้มฟิสิกส์อันหนึ่งประกอบขึ้นจากแผ่นกลมรัศมี r เท่ากับ10เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีมวล0.5นกิโลกรัมต่อเข้ากับแท่งสม่ำเสมอยาว l l เท่ากับ50เซนติเมตรมวล0 2นกิโลกรัมดังรูปให้รูปมาด้วยแล้วก็ถามว่ากอไก่โมเมนต์ความเฉื่อยของลูกตุ้มอันเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่ขอไขระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางมวล ของลูกตุ้มเนี้ยแล้วก็จุดหมุนเนี่ยเท่าไหร่คอควายนีย่คือคาบการสั่นเมื่อปล่อยให้มันสั่นให้แกว่งนะครับดังกล่าวเนี่ยเป็นมุมเล็กๆมันจะมีคาบเท่าไหร่ทมหาคาบมันเองนะครับหยุดคลิปไว้ลองทําด้วยตัวเองก่อนข้อนี้ก็ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงถ้าจําไม่ได้ถ้าจําจได้ก็ง่ายนะครับ จำอะไรจำสูตรจำสูตรอะไรสูตรการหาโมเมนต,ต์ความเฉื่อยของวัตถุแต่ละอันเพราะประกอบไปด้วยวัตถุ2อันอันแรกเป็นแท่งใช่ไหมอีกอันหนึ่งก็เป็นในจานนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าจําได้ก็ทําได้ถ้าจําไม่ได้ก็ต้องมานั่งดีไร์หรือหาสูตรออกมาซึ่งอาจารย์จําไม่เก่งอาจารย์ก็จะพาเราท,ทําวิธีนั้นเพราะฉะนั้นข้อนี้จะยาวเป็นพิเศษเลยนะครับมาเริ่มครับ เริ่มยังไงก็เริ่มที่ว่าเขาถามหาอะไรกอไก่โมเมนต์ความเฉ่ยเขาถามหาไออย่างนี้ต้องจําได้สัญ,ญลักษณ์อ่ะสัญ,ญลักษณ์เพราะว่าเรามีสูตรต่างๆเราจําไว้ได้ลักษณะสัญ,ญลักษณ์ก็ขอไข่ถามหาระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางมวลนี่ถามตรงไปตรงมาจุดศูนย์กลางมวลของลูกตุ้มเนี่ยสมมติอยู่ตรงนี้นะระยะห่างเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่ข้อขอไข่ ข้อคอควายามหาคาบการสั่นก็คือถามหาทีมาเริ่มทีละข้อนะครับเอาเริ่มข้อกอไก่ก่อนก็แล้วกันนะครับที่อาจารย์บอกว่าง่ายถ้าจําได้เนี่ยหมายความว่าไงก็หมายความว่าถ้าเราจําได้ว่าถ้าเป็นแท่งแท่งโลหะหรือแท่งอะไรก็ตามนะแล้วถ้าเราหาโมเมนต์ออฟอินเนอร์ทียหมุนรอบแกนนี้เหมือนกับไอตรงเนี้ยที่มันหมุนรอบแกนหมุนรอบแกนอย่างเงี้ยนะครับโอเมก้า oh หมุนรอบอย่างเงี้ยโมเมนต์ออฟอินเนอร์ทียของมันก็คือโมเมนต์ความเฉยของมันถ้ามันมีมวล M นะ แล้วก็มันยาว L นะโมเมนต์ของมันคือ1ส่วนสามอกลังสไอเนี่ย I เพื่อไม่ให้สับสนอาจารย์เขียนว่าเป็น I r o d ก็แล้วกันนะครับ ROD เนี่ย I r o d เป็นแท่งตัวเนี้ยโอเคไหมอีกอันหนึ่งถ้าเราจำได้ว่าอ่าเป็นจานนะเป็นจานอาจารย์วาดสามมิติดีกว่าเป็นจานกลมๆแล้วก็ถ้าหมุนรอบแกนนี้นะ แกนที่ผ่านศูนย์กลางของจานเนี่ยนะครับโมเมนต์ออฟอินเนเชียของมันโมเมนต์ความเฉยของมันถ้ารอบแกนนี้นะ i ของจานตัวเนี้ยสมมติว่าอาจารย์เขียนว่า i d i s สนะ i d i s สเซนเตนะมันจะคณิค่าเท่ากับถ้ามันมีมวล m นะแล้วก็มันมีลัศมี r ใหญ่สมมตินะ i ตัวเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับ1-2 m r ส่วนกำลังสอง แล้วก็จำอะไรได้อีกต้องจําได้ว่าถ้าสมมุติว่าวัตถุวัตถุหนึ่งสมมุติเป็นจานจานอันเดิมนี่แหละนะวัตถุหนึ่งนะแล้วถ้ามี i นี่ i d i s ใช่ไหมหมุนรอบแกนนี้ใช่ไหมจานเตัวเนี้ก็คือ1 2 A, ึ่งสองเอากำลังสองแต่ถ้าจานตัวเนี้ยมันไม่ได้หมุนรอบแกนนี้มันดันไปหมุนรอบแกนอีกแกนหนึ่งที่ห่างออกไปดีหมุนรอบแกนนี้ ไอ้ตรงเนี้ยห่างออกไปดีอาจารย์วาดเป็นสามมิตินะห่างออกไปดีดอกเนี่ยโมเมนต์ Moment, ความเฉื่อยของมันเนี่ยจะเท่ากับไอไอดิสเนี่ยก็คือ1น MR 2ส่วนสองเอ็มอาร์กำลังสองบวกกับระยะห่างที่จุดหมุนมาถึงจุดศูนย์กลางเนี่ยนั่นก็คือ M, เระยะห่างเป็น D สมมติเป็น D ก็เป็น D กำลังสองไอเนี้ยจำได้ไหมสามสมการนี้จำได้ไหมถ้าจำได้ง่ายก็โอเค ก็ง่ายเพราะอะไรเพราะว่าจากรูปเนี่ยมันเอาวัตถุมาประกอบกันนะครับจากรูปเนี่ยนะ i รวมก็จะเป็น i i ของแท่งเข้ไหมบวก i ของ d i s i ของ d i s ที่ยังไง d i s ที่มันเป็นไปตามสมการที่3นะเพราะฉะนั้น้ i s สตัวนี้มันหมุนรอบ center นะ disc น e n t e r อันนี้ disc น e n t e r หมุนรอบอแกนกลางของจานไม่ใช่ ไอตัวนี้มันไม่ได้หมุนรอบแกนกลางของจานมันหมุนรอบแกนตัวเนี้ยห่างออกไป D D คืออะไรในรูปนี้ D ก็คือยะนี้นั่นเองนี่ก็คือ L บวก R ก็แล้วกันสมมุติเาตรงนี้ให้เป็น R นะโอเคไหมนั่นคือ D เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เราจําได้1 2 3เนี่ยเราก็หาได้เลยครับ I ก็จะเป็น1นึ่งส่วนสามกำลังสอง บวกไอลอดเอ้ยไม่ใช่ไอลอดบวกไปแล้วบวกไอก้อนี้หนึส่วนสองเอตัวเนี้ยมันเป็น M ของดิสนะอาจารย์เขียนเป็น M เล็กก็แล้วกัน M R กํากลังสบวก M D ็ําลังสองก็เหลือแค่แทนค่าเพราะว่าโจทย์เขาให้มาหมดแล้วใช่ไหมครับดีเขาไม่ได้ให้มาแต่เขาให้ตัวอะไรมาเขาให้ L บวก R มาเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น L R L บวกกับ R ยกกำลังสองแค่นั้นเองนะครับแทนค่าทุกตัวเข้าไปเลยเนี่ยนะครับก็จะได้คำตอบนะครับก็จะได้คำตอบโอเคไหมมาแทนค่าทีละตัวก็แล้วกันนะครับมาดูสิได้เท่าไหร่อาจารย์กดเครื่องคิดเลขให้พวกเราดูตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนที่อาจจะช้านิดหนึ่งแต่เราเข้าใจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูต่อก็ได้ไปดูที่คำตอบหรือกลอไปข้างหน้าก็ได้นะครับ1ส่วนสาม มวลของไอ้แท่งเนี่ยคือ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 เท่าไหร่นะจางก็จ,จำไม่แม่นมวลของแท่งเนี่ยคือ0.27กิโลกรัมโอเคแล้วก็0.27 0กิโลกรัม L ตัวเนี้ยที่เขาให้มาความยาวของแท่งมัน50ก็เป็น0.5เมตรใช่ไหมยกกำลังสองบวกกับ1นส่วนมวลของอตัวเนี้ยคือ0.5้เห็นไหม R ของเขาคือเอ่อสิรัศมี10ก็เป็น0.1ย์กกำลังสองบวกกับเทอมที่3เนี่ย0.5คูณกับ L ก็คือศูนบวกศูยกกำลังสองนนั้นเองครับมาดูทีละเทอมประกาหลายสีได้เปรียบอาจารย์ก็จะ ไล่คูณไว้ทีละเทอมนี่แหละเอาแรกก่อนจุดห้ายกกำลังสองคูณจุดสองเจ็ดศูนย์หารด้วยสามอาจารย์ได้ศูนย์จุดศูนย์สองสองห้าตรบนี้นะศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์สองสองห้าเทอมที่สองจุดหนึ่งยกกำลังสองคูณจุดห้า าที่2 0, 25, 0. ง0 2 5 0.0025เพิมที่3อาจารย์คิดในใจได้ไหม 0. 0.6บวก0.1่เป็นเอ่ยบวก0เป็น0.6ยกกยกำลังสองคูณจุดตึงได้0.18 0.18ก็บวกกับ0.025บวกกับจุ2 5ปนึง จารย์ได้คำตอบออกมาแล้วครับได้เท่าไหร่0.205อันนี้คือ i ตอบหน่วยของ i คืออะไรครับสูตรของ i คือ r กําลัง2 m ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหน่วยของเขาก็คือกิโลกรัมเมตรกําลัง2โอเคไม่โอเคค่ะอาจารย์หนูจะจำได้ไงหนูจะจำได้ไงมากมายเยอะแยะสูตรเนี่ย1 2 3หนูจะจำได้ไง อาจารย์ก็จาไม่เก่งเหมือนกันครับเพราะนั้นวิธีที่อาจารย์ทําต่อไปเนี้พวกเราคนที่สนใจเรียนฟิสิกส์เนี่ยควรจะฝึกปรือไว้ตอนนี้เลยนะครับก็คือจําเฉพาะนิยามเริ่มต้นของมันนิยามเริ่มต้นที่อาจารย์จําได้คือไอ้ตัวเนี้ย R กาลังสอง D M อันนี้คือนิยามเริ่มต้นของโมเมนต์ออฟอินเนเียโอเคนะนี่คือนิยามเริ่มต้นขึ้นมาไม่จําตัวนี้ไม่ได้นะจอดนะจําตัวนี้แล้วคราวนี้เอาตัวเนี้มาใช้ โดยที่เรามีความเข้าใจนะว่า m คือมวลเล็กๆใช่ไหม r คือระยะห่างที่ตั้งฉากจากจุดหมุนไปยังจุด m นั้นไปยัง m นั้นระยะห่างจากจุดหมุนไปยัง d m นั้นยกตัวอย่างอันแรกนะแท่งนี้แท่งนี้เป็นอย่างนี้นะอ่ะหมุนรอบแกนกรอบอยู่ที่นี่ใช่ไหมหมุนรอบแกนนี้ใช่ไหมหมุนรอบแกนนี้ อาจารย์ก็สร้าง DM เล็กๆขึ้นมานี่ดีนี่ต้องสร้างเป็นสร้าง DM เล็กๆขึ้นมา dm เนี่ยห่างออกไป x เพราะฉะนั้น r ของอาจารย์ก็คือ x โอเคไหมห่างมันห่างจากแกนหมุนไงห่างออกไป x dm เล็กๆคือ d ตัวนี้แล้วคราวนี้เวลาเราจะอินดิเกต dm เนี่ยเราไม่รู้ dm เราต้องแปลงมันฟิสิกส์ต้องใช้ความรู้เรื่องความหนาแน่นความหนาแน่นในหนึงมิติเขามักใช้ตัวแ a m ด้ ซึ่งนิยามเริ่มต้นของมันคือมวลต่อความยาวในที่นี้ก็คือ l ใช่ไหมเพราะมันยาว l ทั้งหมดยาว l แท่งนี้นยาว l เนื่องจากว่าแลมด้ามันคงตัวถ้าไม่คงตัวมันยากเขาค,คิดถึงคนตัวคงตัวทั้งนั้นแหละแล้วเขาพยายามท่านทำแท่งสม่ําเสมอเขาเลยเรียกว่าอะไรในโจทย์เขาบอกว่าแท่งสม่ําเสมอเขาใบ้ว่าแลมด้ามันคงตัวพอแลมด้าคงตัวก็คืออันนี้ก็เป็น d m ต่อ DX, DX เอ็อ็ห็นอาจารย์ก็คือ DL นั่นแหละใช่ไหมก็คือ L ก็คือ DX กนั่นแหละก็ต้องคงตัวเหมือนกันดูสมการนี้เพราะฉะนั้น DM ของอาจารย์ก็กลายเป็น Lambda DX ถูกไหมครับถูกพอถูกปุ๊บอาจารย์ก็จับยัดเข้าไปดังนั้นนะ i ก็จะเป็นยังไงอินทิเกรต R 2, กำลังสก็คือ X กำลังสองคืออะไร l a มด d า DX ก็อินทิเกรตไปตามคณิตศาสตร์แลมดา Lambda. x กำลังสส่วน3อินนิเกตจากไหนถึงไหนก็ใช้ความเข้าใจจาก0ถึง L เพราะนั้นตัวนี้ก็ได้อะไรแลมด้า l 3. 3. 3. ลกำลังสส่วน3 l a แลมดาก็แทนค่าตัวนี้งไงแลมด้าเท่ากับ M ส่วน L คูณกับ L กำลังสส่วน3ก็ตัดกันใช่ไหมหรือ L ลกำลังสปรากฏว่าเป็นยังไงไอตัวที่เหลือ 1นส่วนส m l กำลังสองเหมือนไหมสมการที่1เหมือนเป๊ะใช่ไหมเห็นไหมนั่นแหละถ้าจำไม่ได้ก็ต้องมานั่งทําแบบอาจารย์ทําเนี่ยนะครับโอเคถ้ายังไม่เข้าใจไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งของการนำไปใช้ก็คือแบบ this, ดิสดิสกลมๆนะครับดิสนะแบบดิสนะดิสกลมๆนะ ดิสตัวนี้เนี่ยลัศมี R ะแล้วดิสตัวเนี้ย,ย,ม,ยมันห่างจากจุดหมุนอยู่ตรงนี้จุดหมุนมันอยู่ห่างห่างออกไประยะห่างตรงเนี้ยคือ d d ดดดิสตรงเนี้ยระยะห่างตรงเนี้ยคือ d d ดอ ดีใหญ่ซึ่งโจทย์ให้อะไรมาโจทย์ให้ R กับให้ L มาใช่ไหมไม่ใช่ดีอาจารย์สมมติดีขึ้นมาครับคราวนี้ไอตัวเนี้ยมันหมุนรอบแกนนี้หมุนรอบแกนที่อยู่ห่างออกมาระยะนี้นะเพราะฉะนั้น R ของอาจารย์คืออะไรอะระยะ R เราก็ต้องสมมุติ DM ก่อนใช่ไหมสมมติ d m ขึ้นมาก่อนอาจารย์สมมติ d m ตรงเนี้ยนี่คือ dm ของอาจารย์ d m เล็กๆนะ dm เล็กๆนะ ดีเเล็กๆตัวนี้ห่างจากจุดหมุนเท่าไหร่ก็ลากดูสิลากเส้นนี้มาเห็นไหมอันนี้คือ R ของเราอาจารย์ที่ที่จะต้องเอาไปคำนวณ R ตัวนี้คืออะไร,รก็ต้องมานั่งดูครับดูสามเหลี่ยมตัวนี้ครับนิสิตนี่เห็นไหมสมมติว่าอาจารย์ตรงนี้เป็น R นะ R เล็กนะครับอเล็กคือรัศมีของเอ้ยถ้าให้เป็น R เดี๋ยวงงเนาะให้เป็น R แบบตัวตัวลากเขียนอย่างนี้ จะได้ไม่งงโอเคไหมโอเคไหมเนี่ยสังเกตสามเหลี่ยมตัวนี้ตรงนี้เป็นมุมเซตา้าอาจารย์วาดใหญ่ๆให้ให้ดูอันนี้อาตัวเล็กของอาจารย์นะครับอันนี้จุดหมุนไปจุดหมุนไปจุดหมุนมน,นี่อาตัวใหญ่อันนี้ไปจุดหมุนนะสมมติสมมติอันนี้ขยายดูเฉยอันนี้ R R ตัวใหญ่ที่เราต้องการลงไปใส่ในแทนสูตรออันนี้ R ตัวเล็กนะตรงนี้คือเซตานิสิตครับอาจารย์โปรเจกต์ตรงนี้คืออะไร R sin เซตาถูกไหมครับอาจารย์โปรเจกต์ตรงนี้คืออะไรครับ R cos เซตาทำไมอาจารย์ต้องโปรเจกต์เพราะอาจารย์ต้องการหาหาว่า ไอ้ตัวเนี้มันห่างเท่าไหร่ R าร์นสีเขียวของอาจารย์เนี่ยมันเท่าไหร่จากสามเหลี่ยมพิทา a g รัสใช่ไหมอาจารย์ก็จะได้ไอ้เจ้า r สีเขียวคืออะไรครับ square root อาซายยกกำลังสองเซตาเห็นไหมบวกกับด้านเนี้ยด้านเนี้ยคืออะไรเอ่ยก็คือ d-r ลบ s าร์เซตานั่นเองมันก็เป็น d-r ลบ สับสนตัว R ตัวเล็ก R cos เซตาอนตัวนี้ก็เป็น D ลบ R cos เซตาโอเคยกกำลังสองนั่นเองเนี่ย r ตัวนี้แหละที่อาจารย์จะเอาไปแทนนี่ใช่ไหมก็แทนเลยตอนนี้เรารู้ R ละส่วน DM คืออะไรครับ DM DM ก็อย่างที่บอกจารย์สม่ำเสมออีกแล้วแหละนั่นก็หมายความว่าหนาความหนานแน่นคือมวลต่อในกรณีที่เป็น2มิติก็จะเป็น A ใช่ไหมนั่นก็หมายความว่า DM ต่อ d a เพราะฉะนั้น dm ของอาจารย์ก็คือ lod a นั่นเองอาจารย์ก็จะได้แล้วนะ integrate r กำลังสองก็คือก้อนเนี้ยพยกกำลังสองพยกกำลังสองก็จะได้เป็น r กำลังสองไซกำลังสองเซตาบวก d กำลังสองลบ 2, 2 dr cos เซตาบวกขึ้นมานะขึ้นมานะบวก R ากำลังสองคอสกำลังสองเซตาไหมอันนี้คือเทมอม R ากำลังสองนะ DM คืออะไรโล DA คืออะไรถ้าเป็นวงกลม DA ก็คือ RDRD ดเซตาใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเขียนในบรรทัดต,ต,ต่อไปก็แล้วกันคราวนี้คณิตศาสตร์มาเลยเทอมนี้กับเทอมนี้ใช้คุณสมบัติของอ่อันนี้ได้คณิตศาสตร์ได้เราก็ได้ไอตัวนี้ โลดึงออกมาข้างนอกก็จะได้เป็น r กำลังสองสองเทอมเนี่ยอาจารย์จัดการไปแล้วอันนี้ก็จะเป็น r dr ใช่ไหม dr rdr d เซตาอันนี้คณิตศาสตร์นะบวกโลอินดิเกต d กำลังสอง rdr d เซตานะลบ 2D l d โล อินดิเกต r กำลังสอง dr d เซต้าใช่ไหมเทอมนี้อาจารย์ได้ละอันนีไ้ได้ตัวนี้หมดละครบทุกเทอมคราวนี้ก็ลั่นมาดูมาอยู่ที่คณิตศาสตร์ละอินดิเกตอย่างไรเทอมนี้ก็อินดิเกตไปตามน้ำตามสบายอันนี้เป็น r กำลังสามก็ได้เป็น r กำลังสส่วนสโอเคไอตัวนี้อินดิเกตเซต้าก็เป็นเซต้าอันนี้ก็ศูนย์ถึง r อันนี้ก็เป็นเซต้า0ถึง2าพทำไมต้อง0ถึง2าพมันเป็นดิสไงมันจะได้มันจะได้กลมใช่ไหมอินดิเกตครบรอบนะครับถ้าไม่ถ้าไม่อินดิเกต0ถึง2าพมันก็จะไม่เป็นจานกลมมาเนจานแหว่งถนะูกไหมบวกโลกำลังสองอ้ไ,ไม่ใช่โล d กกำลังสองอินดิเกตตัวนี้ก็เป็น R กํากำลังสองส่วน2โอเคไหมอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เซตา0ถึง2โพเคยไหมลบ2 d ลอันนี้ก็ได้ r กำลัง3ส่วน3ใช่ไหมแล้วก็0ถึง r เซตาโอโออาจารย์ลืม cos ของอาจารย์นเนี่ยนี่ยไหมเคยไหมเนี่ยลืมลืม cos นี่นี่นี่ cos cos ไม่มีใครทักเลย cos เตต้า d เตตาเห็นไหมเพราะในตรงนี้ไม่ใช่ d เตตาแล้วเนี่ยไม่ใช่ d เตตาแล้วมันเป็นอะไรดิฟ p c o s ได้ s i n 0 1 2นพายจะเห็นว่านี่เห็นไหมจะเห็นว่าเทอมเนี้ยเป็นศูนย์แน่นอนเพราะ s i n 2สพายเป็นศูนย์ลบด้วย sine ศูนย์เป็นศูนย์ตัวนี้เป็นศูนย์ไปเลยเหลือเฉพาะเทอมเนี้ยแทนค่าลงไปอาจารย์ได้อะไร low กำลัง c ส่วน c แทนค่าอาร์เข้าไปคูณสพายตัวเนี้ย บวกโลดีกำลังสองอาร์กำลังสองส่วนสคูณสองพายเห็นไหมอันนี้เป็น0ูได้ละเอาละแทนค่าโลสิ M ต่อพื้นที่ของดิสกคืออะไรพาย r กํากำลังสองต้องจำได้ตัวนี้พื้นที่วงกลมดิสกวงกลมไงโล m ต่อ F M ต่อ A เข้าใจไหมอันนี้ก็เป็น R กํากำลังสี่ส่วนสคูณสองพายบวกด้วย m ต่อพาย อากำลังสองคูณด้วย r าร์กำลังสองส่วนสองคูณสองพายตัดเลยโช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 ตัวนี้ได้ r ร์กำลังสองโชโชตัวนี้ได้สองชืบชืบชืบพายอากำลังสองหายไปสองก็หายตึงตงเห็นไหมแต่อาจารย์พิดเขียนตกดีกำลังสองไม่มีใครทักอีกเหมือนเดิมนะครับ โอเคอันนี้ได้อะไร1.2ส่วน m r กลังสองบวกอะไร m d กํลังสองสุดยอดไหมนิสิตอันนี้คือไอดิสที่อาจารย์พูดถึงเห็นไหมหนึ่งสอง m r กลังสองบวก m d กลังสองก็คือไอ้อนนี้ไงล่ะนี่เห็นไหมสมกรารที่สามของอาจารย์นั่นเองเห็นไหมครับ ถ้าจําไม่ได้ก็ต้องมาไล่ทําแบบเนี้ยมันถึงจะได้คําตอบโอเคไหมถ้าได้คําตอบแล้วก็ถ้าจําได้ก็ว่ากันไปก็ลุยอย่างนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้คงไม่ออกข้อสอบไฟนอลนในข้อกอไก่แน่นอนนะครับมันยากเกินไปนะครับแต่ว่าก็สําหรับคนสนใจก็จะประเทืองปัญญายิ่งนะครับต่อไปข้อขอไข่ครับเขาบอกว่าระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางมวนของลูกตุ้มและจุดหมุน จุดศูนย์กลางมวลของลูกตุ้มและจุดหมุนเขาถามเพราะฉะนั้นเราก็ใช้สูตรสูตรอะไรข้อขอไข่ข้อขอไข่เนี่ยสูตรที่ไม่รู้ไม่ได้มันจะจอดตั้งแต่เริ่มต้นก็คือว่าเราต้องรู้ว่าระยะจุดศูนย์กลางมวลหรือสมมุติ RCM มันก็จะเป็น m1 r1 บวก m2 r2 ใช่ไหมบวกไปเรื่อยๆใช่ไหมหาด้วย m1 บวก m2 บวก m3 ใช่ไหมบวกไปเรื่อยๆใช่ไหม อันนี้จําไม่ได้ไม่ได้เพราะาเป็นนิยามเริ่มต้นนะครับอันนี้มีมวลอยู่อีอันมีสองอันอันแรกคือดิสอกันนิงคือกา้านจุดหมุนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็เอาในทิศทาง r เลย rcm ของเราไอตัวน,นี้อยู่จุดไหนเอานี้เป็น m หนึ่งก็แล้วกันไอน,นี้เป็น m สองโอเคไหมเพราะฉะนั้น rcm ของอาจารย์ก็จะเป็น m 1คูณกับ r 1ก็คือตรงนี้ r 1ก็คือ l ส่วน2ถูกไหม เพราะเขาให้มันความยาว L มาก L ส่วนสบวก m 2คือ m ของดิส s ระยะตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็คือ L บวก r นั่นเองเห็นไหมนั่นเห็นไหมตรงไปตรงมารู้ทุกตัวรู้ทุกตัวพอรู้ทุกตัวก็แทนค่าเท่านั้นเองนะครับนิสิตครับแทนค่าเลย m 1ก็คือ m ของไอตัวแท่ง0.270อาจารย์จำได้แล้วคูณด,ด้วยความยาวควายาวห0 ก็เป็น50 0.5ใช่ไหมพอดเมตรอ่ะ0.5หารด้วย2บวก M2 คือ0.50ไอ้นย์ดิสมันหนักหน่อยนะครับไอเนี้ยโจทย์ให้มาเป็นเท่าไหร่นะ L เนี่ยก็0.5นจบวกศูนลัศมีมันอันนี้ก็เป็น0.5นจบวก0 2น0ุอใช่มน้ย์อันนี้คือมวลน,นะครับมา จันขอใช้ขึ้นคิดเลขอีกครั้งหนึ่งครับจุดสองจ็ดศูนย์คูณจุดห้พึ่งหารด้วยสองเท่ากับจุดศูนย์หกเจ็ดหุ้ดศูนยไอตัวนี้ว่าง 0. 0.6คูณจ .5 ได้ศจด ตัวนี้ดังอันนี้จุดห้าบวกจุด 6, 7, อสองเจ็ดก็ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดอันนี้ก็เอามาบวกกันจุดศูนย์หกเจบวกจุดสาึ้งหารด้วยจุดเจ็ึ้งได้เป็น0.47หรือ0.48 อันนี้เมตรนะโอเคไหมก็เนี่ยคือคําตอบหมายคมว่ายังไงก็หมายความว่าจุดศูนย์กลางตรงนี้มายังจุดศูนย์กลางมวลศูนย์จุดอันนี้อันนี้มันศูนย์จุดห้าใช่ไหมศูนย์จุดสี่แปดก็อยู่ประมาณนี้จุดศูนย์กลางมวลก็อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยจุด cm อยู่ตรงเนี้ยโอเคไหมศูนย์จุดสี่แปดนะครับต่อไปไปดูข้อสุดท้ายข้ออะไรข้อคอควายคาบของการสั่น เมื่อปล่อยให้ลูกตุ้มดังกล่าวแกว่งเป็นมุมเล็กๆอันนี้คือไฮไลท์ของข้อนี้ในในในบทนี้นะครับเขาให้หาค่าของการสั่นความรู้ที่เราต้องมีเลยถ้าจําไม่ได้นะนีสิทธ์ครับถ้าจําไม่ได้นะอย่างอาจารย์เนี่ยจำไม่เก่งอันนี้มันเป็นลูกตุ้มแบบที่อะไรนะลูกตุ้มแบบฟิสิก์ัลใช่ไหมอันนี้มุมเล็กๆเซตาใช่ไหมครับ ฟิสิกส์กันฟิสิกส์กันมุมเล็กๆเซตาแรงที่กระทํากับจุดศูนย์กลางมวลแรงที่จุดศูนย์กลางมวลอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมมีแรง MG กระทําถูกไหมครับแรง MG เนี่ยนี่คือแรง MG นะ R ทิด R มาทางนี้นะเรารู้เลยว่าซิกมาทอคเท่ากับ I อัลฟาใช่ไหมครับจากสูตรของเราสูตรนิวตันทอคที่กระทําตัวเนี้ยทอคก็คือ R ารคลอสกับ F อทำได้ไหมครับอันนี้ก็ i อัลฟา R cross F ก็คืออะไร R F ก็คือ mg s i n เซต e เห็นไหครับเท่ากับ I alpha ก็คืออะไร d t h e ากำลังสอง by dt กำลังสจำไม่ได้ทำแบบนี้นะครับแล้วคราวนี้เขาบอกมุมเล็กๆมุมเล็กๆแสดงว่า s i n ก็ประมาณเซต t เห็ไหมอาจารย์ย้ายตัวนี้มาหารย้ายตัวนี้มาหารย้ายสมการมาก็เป็น d t t ยกกำลังสองบวก โอ้นี่ต้องลบด้วยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าท็อกมันหมุนทวนกับทิศทางการเคลื่อนที่ไปขออภัยด้วยลบนี่ท็อกหมุนทวนอย่างนี้เห็นไหมเวกเตอร์ของเซต้ามันพุ่งไปอย่างนี้ใช่ไหมเซต้าแต่ว่าท็อกมันดึงกลับมามันอันนี้มันทวนเข็มท็อกมันดึงตามเข็ม้มตัวเอฟอะเครื่องหมายลบจึงโผล่มาเพราะย้ายข้างสรรมการมาจึงเป็นบวกนะครับวันนั้นอาจารย์ก็จะได้เป็น I เอ้ยไม่ใช่ M MG คำว่าไอตัว r ในที่นี้ก็คือระยะจากตรงนี้เป็น rcm ใช่ไหม rcm ใช่ไหมก็คือ rcm จากตรงนี้มาถึงจุดหมุนระยะห่างจากจุดหมุนมายังตรงนี้ก็คือ i ตัวที่อาจารย์บอกเนี่ย,าายเฮ้ยมันยากนะก็เลยให้เป็น ddoc ก็ ork, แล้วกันสัญลักษณ์ตัวเนี้ยเพราะในตัวเนี้ย rcm ของไอตัวเนี้ยอาจารย์ก็เลยเรียก D ดอกดีไหมก็จะได้เป็น mgd ส่วน i เซตาเห็นไ,ไหม อันนี้คือสมการการแกว่งกวัดอย่างง่ายที่อะไรที่โอเมก้ากำลังสองเท่ากับ Mgd ส่วน i นั่นเองเห็นไ,ไหมจำได้ไหมครับโอเมก้าก็คือสแควรูท o o t mgd Mgd ก็คือ IR เซตาเนี่ยส่วน i นั่นเองได้แล้วครับเนี่ยแต่ว่าปัญหาคือเขาไม่ได้ถามหาโอเมก้าเขาถามหา2พายส่วนที่เขาถามหา t เพราะนั้นอาจารย์ก็เลย เปลี่ยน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 โอเมกาเป็นตัวนี้แล้วเราก็ย้ายข้างสมการทีของอาจารย์ก็เลยกลายเป็นอะไร2พายคิดในใจได้ไหม Square root i ส่วนอะไรครับ Mgd แทนค่าจำได้ไหมจำได้ไหมที่ทำกันมา2พายคู q สแควร o o ไอคืออะไรนะ ไอตัวแรกเลยขอจะเลื่อนลงไปดูหน่อยว่าไอที่อาจารย์หามาพาพวกเราครับ0.205นะครับ0.205 m คืออะไรนะ m ของไอตัวนี้ก็ต้องเป็น m บวกกันจำได้ไหม m บวกกันก็คืออันหนึ่งหนัก0.5อันหนึ่งหนัก0.1เอ้ย0.027อันนี้ก็เป็น0.77ใช่ไหมครับ G คือ9.8จุดโจทย์ก็ให้มา D คือระยะที่หามาจากข้อขอไข่เมื่อกี้เนี่ยข้อขอไขอไอไ่อยู่ไหนอะที่อาจารย์ได้มาแล้วนะอยู่ไหนอะนี่นี่นี่ข้อขอ,ขอไข่0.48 0.48 0.48นะครับโอเคกดเครื่องคิดเลขกันนะจุด205หาหารด้วยจุด เจ็ดเจ็ดหารอีกครั้งด้วย9.8และหารอีกครั้งด้วยจุด48ได้เท่านี้ถอดสแควรูทปึง้งออกมาแล้วคูณด้วยไอถอดสแควรูทเนี่ยอาจารย์ได้ตัวนี้ออกมา0.238อาเอา่อตัวน 2, 3, 8, เนี้ยจุด238เนี่ยอาจารย์เอาไปคูณ2 แล้วก็คูณ3.14ก็คือค่าพายได้ประมาณ 1.5. 1.49ครับ1.49ประมาณ1.5วินาทีนะครับนี่คือคำตอบครับนิสิตครับอาจารย์รู้ว่ามันค่อนข้างยากสำหรับข้อนี้แต่ว่าข้อขอควายคือไฮไลท์โจทย์เขาอาจจะให้คำตอบของข้อกอไก่ข้อขอไข่มาเพราะว่ามันค่อนข้าง ซับซ้อนแต่ว่าทําบเราที่เรียนฟิสิกส์นี่ก็น่าจะคิดเองแล้วก็ลองฝึกดูครับสวัสดีครับ